Free Fire Gangster GAZ X two Yeah ถ้ากูพูดพวกมึงต้องหุบปาก ปากหมาอย่างมึงมันเน่า เอาแต่ด่าคนอื่นกาก เกมขยะ เกมสวะ เกมไร้ค่าที่พวกมึงด่า แต่ไอ้เหี้ยยัดแม่ ทุกวันนี้กูรวยกว่าว่ะ
โง่อย่างมึงคงไม่ get โง่อย่างมึงต้อง reset ก็สมองมึงแค่บอลเป็นแค่ขี้มาสอนเพชร snap ซ้ายขวาลบความจริงว่ากูเด็ด ก็ไอสัตว์กูเด็ดจริงระดับกู grandmaster วะไอเหี้ย
พวกมึงอ่ะ มันไม่เข้าใจความรู้สึกของกูหรอก เพราะมึงอ่ะมันไม่เคยมีเพื่อนดีๆในเกม สังคมในเกมดีๆแบบพวกกู
X two gangster go up higher X two gangster go up higher X two gangster go up higher X two gangster go up อัดหัวให้ยับถือสองควงแล้วยิงไป scope ให้ชัดซัดแต่ให้สะใจแขนเรามันฮอตไม่มีทางจะดับไฟ ช่วยพวกเหี้ยได้รู้ว่านี่แหละ Free Fire อัดหัวให้ยับถือสองควงแล้วยิงไป scope ให้ชัดซัดแตกให้สะใจแขนเรามันฮอตไม่มีทางจะดับไฟ ช่วยพวกเหี้ยได้รู้ว่านี่แหละ Free Fire พามาบลามพลามเอาแต่ด่ากูไม่หยุดแต่เกมกูไม่สกิดเข้ามาเล่นกันไม่หยุด Free Fire แม่งสร้างอาชีพให้กี่คนไม่รู้จบเส้นทางระดับโลกมีเกมกูเกือบทั้งหมด
Free Fire ใครๆก็เล่นได้ เพื่อนดีเพื่อนแท้ก็มีให้ตรงไหนของกูกระจอก เล่นไม่เป็นแล้วเสือกมาชอดปากมาหมาช่วยจอบ ไอ้สัตว์ยันแม่ เดี๋ยวกูจะตบให้หมอบ พวกเหยียดเกมทั้งหลายอะพวกมึงจงฟังกูไว้ พวกกูก็มีหัวใจเกมกูกูก็รัก อย่ามาทำลายสิ่งที่กูรัก
X two gangster go up higher X two gangster go up higher X two gangster go up higher X two gangster go up
อัดหัวยับถือสองคนแล้วยิงไป scope ให้ชัดสัดแต่ให้สะใจแขนเรามันฮอตไม่มีทางจะดับไฟ ช่วยพวกเหี้ยได้รู้ว่านี่แหละ Free Fire อัดหัวยับถือสองคนแล้วยิงไป scope ให้ชัดสัดแต่ให้สะใจแขนเรามันฮอตไม่มีทางจะดับไฟ ช่วยพวกเหี้ยได้รู้ว่านี่แหละ Free Fire
GAZ X two.
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X2 ฮะนี่เป็นซิงเกิลแรกนะครับของพวกเราเลยแก๊ง X2 นะครับผมก็ฝากทุกคนนะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง GAZ X2 ของเราแล้วก็ผลงานเพลงอื่นๆที่กำลังจะออกเป็นซิงเกิลหน้าๆอีกในไม่ช้านี้นะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาดูบรรยากาศเลยนี่ทีมงาน The Gang Xter ของเรานะครับผมโอ้โหวันนี้ก็แบบเต็มที่มากๆเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกเว้ยนี่เป็นห้องที่เราอัดเพลงกันนะครับผมพี่เสือนะครับผมโอ้โหพี่พีทนะครับทุกคนนี่เลยครับทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศนะครับน้องๆก็ใครที่อยากจะฟังเพลงอื่นๆนะครับเร็วๆนี้เราจะออกซิงเกิลกันบ่อยๆเลยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นๆในการถ่ายทำของเรากันต่อดีกว่านะครับทุกคนครับผมไป เอาละครับน้องๆทุกคนครับผมนี่ก็เป็นห้องอัดของเรานะครับน้องๆทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาเข้ามาดูข้างในเว้ยคือห้องอัดที่เนี้ยได้มาตรฐานมากๆนะครับน้องๆนี่เลยครับผมนี่เลยเห็นไหมฮะคืออุปกรณ์เขาแบบมืออาชีพมากนะคือพี่ก็แบบเต็มที่กับเพลงนี้มากจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงแรกนะครับถึงแม้ว่าพี่จะไม่มีประสบการณ์ทางด้านการทำเพลงมาก่อนในชีวิตนี้แล้วก็ไม่แบบไม่ได้ร้องเพลงจริงจังอะไรเบอร์นั้นนะครับทุกคนแต่ว่าเพลงนี้คือพวกเราทุกคนทีมงานตลอดจนแบบ X2 Studio ทุกคนคือพวกเราตั้งใจกับเพลงนี้มากยังไงก็ฝากทุกๆคนนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนครับผม